สวัสดีครับท่านผู้ชมผมสร้างมาก วันนี้ผมก็อยู่ในห้องเครื่องเนาะบริเวณท้ายเครื่องจักรใหญ่ของเรือ บรรทุกสินค้านะครับ ชนิดเรือรีเฟอร์หรือเรือบรรทุกอาหารทะเลแช่แข็งนั่นเอง ยังอยู่ลำเก่าเป็นเรือต่างชาติเนาะผมจะพามาดูนะครับนี่ เจ้าตัวนี้ระบบซีลกั้นน้ำนะฮะของเพลาใบจักรนะเรือลำนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเรือขนาดใหญ่เนาะเพลาของเขาก็ 8 นิ้วนะครับโตประมาณ 8 นิ้ว แต่เรือลำนี้เนี่ยก็ใช้ซีลนะครับเขาเรียกว่าซีลระบบโบราณ แต่ระบบโบราณระบบนี้เนี่ยปัจจุบันนี้ก็ยังใช้กันอย่างแพร่หลายเลยนะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ระบบนี้เนี่ยเขาจะใช้ในพวกเรือเล็กนะครับ เรือประมงเรือโดยสารขนาดเล็กนะครับ เรือวิ่งในแม่น้ำเนาะ ซีลอะไรเนาะเขาเรียกว่าซีลเชือกนะครับ ช่าง อย่างพวกผมเนี่ยเขาจะเรียกว่าประเก็นเชือกนะฮะโดยใช้ฝากระลันนะเขาเรียกฝากระลันเป็นตัวกดเนาะ <laughs> มันจะเป็นเชือกนะชนิดพิเศษเนาะที่ถูกสร้างมาสำหรับการทำเป็นซีลนะอันนี้ก็เรียกว่าประเก็นเชือกนะกั้นน้ำระบบนี้ <laughs> ระบบนี้เนี่ยเขาจะใช้อยู่ในปั๊มน้ำก็มีนะเนี่ย เดี๋ยวขยับมานะครับเพลาใบจักรเดี๋ยวผมจะพามาดูเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้นะครับเห็นไหมเอ่ยนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เจ้าตัวนี้ก็เรียกว่าแท่งถ่านนะครับถ่านหรือแท่งคาร์บอนเนาะ เนี่ยเขาจะมี2จุดนะครับซ้ายแล้วก็ขวาเนาะแท่งนี้แท่งนี้นะแท่งนี้นี่นี่แท่งนี้ แล้วก็แท่งนี้ซ้ายกับขวาถ่านนะครับถ่านเจ้าตัวนี้เป็นถ่านเนื้อนะครับเนื้อชนิดเดียวกันกับถ่านที่อยู่ในมอเตอร์เจียร์นะหรือในสว่านไฟฟ้าเรานี่แหละ เป็นชนิดเดียวกันนะครับเจ้าตัวนี้ถ่านตัวนี้เนี่ยมันนำไฟฟ้าได้นะ เขาเรียกว่าสายกราวนะครับสายกราวหรือสายดินนั่นเองนะ ทำไมนะครับเพลาใบจักรขนาดใหญ่นะครับต้องมีสายกราว <laughs> ต้องมีสายดินนะครับปล่อยกระแสไฟฟ้าลงดินทำไมนะฮะทำไม เนื่องจากการเคลื่อนที่หรือการหมุนนะครับของเพลาใบจักรของเครื่องยนต์เองเนาะแล้วก็การเคลื่อนที่ของอากาศเนาะที่อยู่ในห้องเครื่องนะการเคลื่อนที่ของของเหลวต่างๆที่เอามาใช้ในเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันเครื่องนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับถ้าหากมีการเคลื่อนที่แล้วสิ่งที่ตามมานั่นก็คือไฟฟ้าสถิตนะครับการเกิดไฟฟ้าเนาะมันก็กลายเป็นไฟฟ้าสถิตเมื่อไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นนะครับเยอะเยอะมากๆนะครับมันก็เกิดสิ่งที่เรียกว่ากระแสไฟฟ้าโดยตรงเลยนะครับแล้วมันจะมีผลต่อเครื่องจักรนะครับทำให้เกิดการอาร์คระหว่างผิวโลหะนะผิวโลหะนะแล้วก็เจ้าตัวไฟฟ้านี่เนี่ยเมื่อไปทำปฏิกิริยาเคมีเนาะไปถูกไปสัมผัสกับเคมีต่างๆเนาะบางอย่างมันก็ทำให้เกิดการเขาเรียกว่าเป็นกรดเป็นด่างนะเป็นการกัดกร่อนโลหะอย่างหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นแล้วในเรือนะครับลำใหญ่ๆที่ใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่เนี่ยเขาก็จำเป็นต้องมีสายกราวนะครับหรือสายดินเพราะว่าอะไรมันเป็นสิ่งจำเป็นนะจำเป็นมากๆที่ต้องมีเนาะ ผลกระทบนะฮะถ้าหากไม่มีเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับเจ้าสิ่งนี้ครับ นั่นก็คือเครื่องจักรใหญ่นะครับ เครื่องจักรใหญ่นะครับ เป็นระบบแบริ่งที่เรียกว่า bush bearing นะครับเป็นเนื้อโลหะอ่อนเนาะ ที่ถูกติดตั้งนะครับ ไว้สำหรับเขาเรียกว่าช่วยลด แรงเสียดทานของ ชิ้นส่วนเนาะพวกข้อเหวี่ยง พวกก้านสูบนะครับ แล้วก็อาบนะอาบผิวหน้าของแบริ่งด้วยน้ำมันเครื่องนะฮะ เจ้าสิ่งนี้นะครับถ้าหาก เกิดกระแสไฟฟ้าสถิตสะสมมากๆนะครับ มันก็จะเกิดการอาร์คหน้าเนื้อโลหะเนาะหน้าเนื้อโลหะที่เป็นแบริ่งนะครับ มันจะทำเป็นจุดเป็นจุดนะถ้าหากอาร์คมากๆเนี่ยมันก็จะมีผลเนาะต่อแบริ่งบางครั้งเนี่ยอันตรายถึงขนาดแบริ่งละลายเลยนะ เป็นอันตรายสิ่งที่เรียกว่า อันตรายแฝงทำนองนั้นแหละ <laughs> ที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ แล้วก็เราไม่สามารถตรวจเช็คตรวจซ่อมได้ด้วยตาเปล่าเนาะบางครั้งบางเครื่องนะฮะมันก็อันตรายถึงขนาดทำให้ข้อเหวี่ยงนะ เป็นคราบเป็นจุดเป็นการกัดกร่อนเนาะทำให้เนื้อโลหะไม่เรียบทำนองนั้นแหละ แล้วจะมีผลตามมามากมายนะเพราะว่าเรือนะครับ การยกข้อเหวี่ยงขึ้นมาขัด มาเจียนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ มันเป็นงานช้าง ช้างที่เรียกว่าช้างสุรินทร์เนี่ยยังต้องอายนะ เพราะว่าเครื่องยนต์เขาขนาดใหญ่เนาะ อ่ะพูดถึงสายดินเนาะสายดินของเครื่องยนต์ แต่ผมไม่แน่ใจนะ ในรถยนต์ บ้านนะรถยนต์ ที่เราใช้กันอยู่ หรือในระบบอื่นๆมีกันหรือเปล่าเนาะแต่ในเครื่องยนต์ในเรือนะครับมีนะครับสายดินของเพลาเนาะมันจะต่อไปถึงกับนู่นแหละข้อเหวี่ยงกลไกต่างๆนะฮะ เดี๋ยวมาเรื่อยๆ <laughs> เจ้าตัวนี้นะครับเป็นเรือรีเฟอร์เนาะ ผมเป็นเรือลำเดียวกันนั่นแหละที่ผมทำเกี่ยวกับ ระวางสินค้านะครับ เจ้าตัวนี้นะครับใช้เครื่องจักรใหญ่ที่มีชื่อนะครับ <laughs> ยี่ห้อแล้วกันเนาะใช้เครื่องจักรใหญ่ยี่ห้อ อาคาสก้านะครับโมเดล A41 เนาะขนาด A41 เจ้าตัวนี้ผมเคยอธิบายไปหลายรอบแล้ว เจ้าตัวนี้คือหัวฉีดน้ำมันเครื่องนะครับ หรือน้ำมันหล่อกระบอกสูบนะ เพราะว่าเครื่องยนต์นะเขามีขนาดใหญ่เนาะอ๋อลืมบอกไป เจ้าตัวนี้นะครับเป็นดีเซล 4 จังหวะเด้อ <laughs> ดีเซล 4 จังหวะหมุน 2 ทางนะครับ แบบกลับจักรเนาะก็กลับจักรก็จะใช้แบบ slide cam เนาะแบบ slide cam นะครับกลับจักรแบบ slide cam อ่ะเดี๋ยวมาเจ้าตัวนี้หัวฉีดน้ำมันเครื่องนะ อัตโนมัตินะหล่อลื่นลูกสูบนะหล่อลื่นลูกสูบเนาะ เจ้าตัวนี้ ทีนี้ก็มาถึงระบบ alarm นะระบามแล้วก็พวก alarm พวกเซ็นเซอร์ต่างๆเนาะอันนี้ก็เขียนว่า LO Auto Stop Auto Stop เจ้าตัวนี้คืออะไรนะครับ ก็คือระบบเซ็นเซอร์นั่นแหละ ระบบสั่งการนะครับ ก็คือว่าเมื่อเครื่องยนต์นะครับความเร็วรอบได้ที่นะครับ แล้วก็ปั๊มหัวเครื่องนะเครื่องยนต์เครื่องนี้เนี่ยเขามีปั๊มน้ำมันหล่อหัวเครื่องนะครับ ใช้กลไกเฟืองภายในเครื่องยนต์เป็นตัวขับเนาะเป็นของตัวเองนะฮะ เวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยเราก็จะทำการสตาร์ทปั๊มไฟฟ้าเนาะที่เรียกว่า standby pump นะฮะพอเราสตาร์ท เครื่องยนต์ติดนะครับ standby pump มันก็ยังทำงานอยู่นะที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ร่วมด้วยกับ ระบบของน้ำมันปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ หัวเครื่องนะที่ใช้กลไกของเครื่องยนต์เป็นตัวขับเคลื่อนเนาะ เมื่อนะครับแรงดันน้ำมันเครื่องของปั๊มในเครื่องยนต์นะมันสร้างแรงดันได้ที่แล้วเนี่ยพอที่จะใช้งานนะครับ เจ้ากล่องตัวนี้เนี่ยมันจะสั่งให้ระบบ ปั๊มไฟฟ้านะที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นตัวขับเคลื่อนเนี่ยหยุดทำงานนะครับเขาเรียกว่า LO Auto Stop นั่นเอง เจ้าตัวนี้ LO Alarm นะ Alarm เจ้านี้น่าจะเป็น แรงดันน้ำมันเครื่องตกทำนองนั้นแหละ ถ้า pressure น้ำมันเครื่องไม่พอนะมันก็จะดังนะอาจจะมี 2 สาเหตุหนึ่งนะปริมาณน้ำมันเครื่องที่ใช้งานไม่เพียงพอ แล้วก็กรองตันนะถ้ากรองตันเนี่ย alarm มันจะดัง ถ้าดังแล้วไม่มีการแก้ไขนะครับ แล้วก็ตกมาอีกระดับหนึ่งนะตกลงมาอีกเขาเรียกว่า limit switch จะทำงานก็คือเครื่องยนต์จะดับไปเองนะเพื่อป้องกันอุบัติเหตุเนาะที่จะเกิดขึ้นกับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ เจ้าตัวนี้นะครับ LO Auto Stop ใช่ไหม เมื่อกี้ start เมื่อกี้ stop โอเค อันนี้ start LO Auto Start นะครับ start คืออะไร เวลาเราจะดับเครื่องยนต์นะครับ จะดับเครื่องยนต์เนาะ เราก็ลดรอบเครื่องยนต์ให้มาอยู่รอบช้าที่สุดนั่นก็คือรอบเดินเบา แล้วรอบเดินเบาบางครั้งนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องที่อยู่ในเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่สามารถสร้างแรงดันนะครับให้เพียงพอต่อการใช้งานของเครื่องยนต์นะเจ้ากล่องตัวนี้นะครับมันจะไปสั่งนะไปสั่งให้มอเตอร์นะครับที่ขับปั๊มน้ำมันเครื่องที่ใช้ระบบไฟฟ้าเนี่ยทำงานเนาะเจ้าตัวนี้ LO Auto Start นั่นเอง เจ้าตัวนี้ Start Air Alarm อ๋อเจ้าตัวนี้เป็นการเตือนนะครับเกี่ยวกับลมที่ใช้ในการสตาร์ทเครื่องยนต์นั่นเอง เครื่องยนต์ขนาดใหญ่เขาใช้ลมนะในการสตาร์ทแต่ว่า ผมยังไม่เคยโม้ให้ฟังเลยนะ ถึงรายละเอียดว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมบอกแค่เพียงว่าเป็นเขาเรียกว่าระบบจานจ่ายอะไรทำนองนั้นเนาะแต่ยังไม่ได้เห็นภาพนะฮะเดี๋ยวเอาไว้ก่อน <laughs> แปะโป้งไว้ก่อนเจ้าตัวนี้Fresh Water Com นะ Outlet Alarm Outlet เขาเรียกคอมอะไรวะ outlet คือออกเนาะเขาเรียกอุณหภูมินะครับของ น้ำหล่อเย็นเครื่องจักรใหญ่ทางออกแค่นั้นเอง แต่ถ้ามันออกจากเครื่องมันยังร้อนนะครับ มันร้อนเนาะมันจะดังนะครับ นั่นก็หมายความว่าน้ำมันหล่อไอ้น้ำจืดหล่อเย็นเครื่องจักรใหญ่มันร้อนนะมันร้อน อันนี้ก็ไปหาวิธีแก้ไขเอา แต่มันก็มีคู่มือแจ้งนะครับ แจ้งว่าถ้า alarm ตัวนี้ดังนะครับ น้ำหล่อเย็นเนาะเครื่องจักรใหญ่มีอุณหภูมิสูง alarm ตัวนี้มันจะดัง เราจะทำการแก้ไขยังไงทำนองนั้นแหละ <laughs> มันก็มีคู่มือปฏิบัติอยู่นะ เดี๋ยวแวะมาเรื่อยๆ โอ้ยเรือ reefer มันแคบมันแคบเนาะอันนี้ก็เป็นการซ่อมทำวาล์วนะครับ ตอนนี้เรือยังอยู่บนอู่อยู่นะ มันอาจจะสั่นๆนะ เวลาผมเดิน ผมก็จะพยายามที่จะมันสั่นน้อยที่สุด เจ้าตัวนี้เขาเรียกว่า governor นะครับ governor หรืออุปกรณ์ควบคุม รอบของเครื่องยนต์นั่นเองนะสำหรับรถยนต์นะครับหรือเครื่องยนต์ขนาดเล็กนะ governor เจ้าตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วจะตั้งอยู่ใน ปั๊มนะครับปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงแรงดันสูงเนาะ เจ้าตัวนี้ governor แต่สำหรับเครื่องยนต์ใหญ่ๆนะครับเขามี วางไว้เฉพาะเลยนะข้างนอกเลยเนี่ยเจ้าตัวนี้ไว้สำหรับควบคุมรอบของเครื่องยนต์ให้สม่ำเสมอนะครับผมตลอดการใช้งานเนาะ <laughs> ไม่ให้มันรอบเร็วเกินไป หรือไม่ให้มันรอบช้าเกินไปตามความต้องการของเราแค่นั้นเอง governor ถ้าพังนะครับก็ต้องส่งซ่อมอย่างเดียวแหละเขาจะมีช่างนะครับเขาเรียกช่าง governor มาซ่อมเนาะบางเรือบางลำเนี่ยก็มี governor ถึง 2 ตัว 3 ตัวเลยนะ <laughs> ถ้า governor มันมีปัญหานะครับเขาเรียกว่ามันคุมรอบไม่ได้เนาะเครื่องยนต์มันก็จะวิ่งนะครับ บางครั้งรอบมันต่ำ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 เรามาแล้วก็ดับนะครับ ถ้ารอบเครื่องมันสูงมันก็สูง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 จนถึงระดับที่เรียกว่าออก overspeed นะครับ overspeed ก็เครื่องพังนะครับเทอร์โบพัง <laughs> ทำนองนั้นแหละเนาะ แต่มันก็มีนะครับระบบป้องกันนั่นก็คือระบบเขาเรียกว่า auto stop นั่นแหละเขาเรียกว่า overspeed นะครับเครื่องยนต์ก็จะ shutdown ตัวเองนะโดยอัตโนมัติเนาะ แต่ตัวนี้แผงมาแหม่หมุนไวซะเหลือเกินเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าแผง control หัวเครื่องนะ เจ้าตัวนี้เป็นระบบ handle นะควบคุมด้วยมือ แต่ความจริงแล้วเราสามารถ control เครื่องจักรใหญ่ในห้องเขาเรียกว่าห้อง control ได้เนาะนั่งในแอร์เย็นๆนะครับ กดปุ่มเอา 2 ปุ่ม 3 ปุ่ม 4 ปุ่มทำนองนั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวแบบ slide cam แบบ slide cam ของเนี่ยคันชักนะฮะ slide cam เดี๋ยวเปิดไฟก่อนแป๊บหนึ่งมันจะได้หรือเปล่า ว่าตำแหน่งนี้มันอยู่ในตำแหน่งไหนเอ่ย ตอนนี้ ahead นะครับผม ahead ahead นี่คือท้ายเนาะแสดงว่าตรงนี้อยู่ในตำแหน่งเดินหน้าอยู่นะเนี่ยลูกเขาจะเป็น mark สีเหลืองนะครับ เนี่ย mark สีเหลือง mark สีเหลืองมันมาอยู่ตรงที่ ahead นะครับ นั่นก็คือเดินหน้าเนาะเดินหน้า เป็นเพลาเป็นใบจักรแบบตายตัวนะครับ เป็น fixed gear เนาะพูดง่ายๆก็คือเครื่องยนต์หมุนหนึ่งรอบใบจักรก็หมุนหนึ่งรอบนะครับ ไม่ใช้ระบบ pitch เนาะเป็น pitch ตายตัวนะครับ pitch ตายตัว เดินหน้าถอยหลังด้วยการสตาร์ทเครื่องเอานะครับ หมุนซ้ายหมุนขวากับเครื่องยนต์อ่ะเดินมาเรื่อยๆแล้วกัน ขึ้นมาแล้วนะ ผลจากเครื่องจักรใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปโม้เรื่องเครื่องปั่นไฟ แต่มันก็โม้ไม่ได้เยอะหรอก เครื่องปั่นไฟนะครับ ใช้ของยันม่านะครับ ยันม่าเนาะ เครื่องเบลเลอร์เลย เจ้าตัวนี้เนี่ย ผมเคยบอกไปแล้วนะ เกี่ยวกับของเรือปลาหรือเรือบรรทุกอาหารทะเลแช่แข็งนะครับ ว่าปัจจัยที่สำคัญสุดๆเลยของเรือประเภทนี้นั่นก็คือไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรือลำนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเรือที่ไม่ใหญ่นะ แต่ใช้เครื่องยนต์นะครับขับ เขาเรียกว่าที่ใช้ขับ generator เนาะหรือขับเครื่องปั่นไฟนั่นแหละ ขนาดใหญ่พอสมควรนะ ถึง 4 เครื่องยนต์เลยนะครับ เครื่องเรือปกติแล้วเนี่ยเขาจะมี 2 เครื่อง 3 เครื่องใช่ไหมแต่เจ้าตัวนี้มีถึง 4 เครื่องยนต์นะครับ generator ของเขาผลิตนะขนาดนะไม่ใช่ผลิตขนาด 500 กิโลวัตต์นะครับ 4 ตัวโอ้โห โอ้4ตัวนี่ใช้ไฟกันทั้งอำเภอเลยหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าเท่าไหร่ เอาแค่นี้แหละเนี่ยเครื่องปั่นไฟเขามีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เรือลำนี้ เดี๋ยว peak สุดๆสำหรับเรือ reefer ลำนี้นะครับ ระบบเขาเรียกว่าคอมเพรสเซอร์เนาะคอมเพรสเซอร์เนี่ยเขาอยู่ในห้องเครื่องนะ เดี๋ยวมันอยู่ชั้นบนบนสุดของห้องเครื่องเดินขึ้นไป เพราะว่าผมลงไปถ่ายต้นคลิปเนี่ยก็อยู่ ล่างสุดของห้องเครื่องเลยใช่ไหมเนี่ยนี่นะครับนี่ ผมจะพามาดู อันนี้หน้ากากนะของคนประจำเรือเขาใช้นะครับ เวลาปฏิบัติงานเนาะบางครั้งอาจจะมีเรียกว่าสารความเย็นเกิดการรั่วไหลเนาะเขาก็จะมาใช้หน้ากากเจ้าตัวนี้ ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า filter filter นั่นก็คือตัวกรองนะขออนุญาตเปิดเห็นไหม เนี่ยตัวกรองครับผมเป็นฟิลเตอร์ แต่ตัวหน้ากากไม่มี <laughs> ตัวหน้ากากเขาก็เก็บไว้ของใครของมันเนาะเดี๋ยวมาดูระบบ แช่เย็นของเขาแล้วกัน แต่ผมใช้ไม่เป็นหรอก ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันทำงานยังไง <laughs> ดูดิวาล์วเพียบเลยนะ ปรับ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 เอาไว้ปรับแต่งนะครับ เป็นภาษาจีนบ้างก็มีนะในภาษาจีน ภาษาจีนหรือภาษาเกาหลี ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เป็นภาษาต่างชาติเนาะเนี่ยไว้ควบคุม แต่เจ้าตัวนี้คอมเพรสเซอร์นะครับ หรืออุปกรณ์สร้างแรงดันให้กับสารความเย็นนั่นเองเนาะ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เป็นตัว เขาเรียกว่า เป็นตัวต้นกำลังเนาะมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นต้นกำลังเนี่ยหนึ่งตัว สองตัวนะครับ ตัวที่สองเนาะ ตัวที่สามนะตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้านะครับ ตัวที่หกโอ้โหอีพออีแมะหกตัวนะครับเบลเลอร์เลย ผมไม่ได้เอาตลับเมตรมานะ ไม่รู้จะวัดยังไง มันไม่ได้มันมีน้ำ nameplate นะฮะแต่ว่า nameplate มันเก่ามันชำรุดแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเจ้าหน้าที่นะครับ ที่เขามาทาสีเนี่ย เขาทา nameplate ทาสีทับ nameplate นะครับ มันก็เลยไม่มี มันก็เลยหายากสักนิดนึงข้อมูล ผมก็อยากรู้แหละว่ามันเป็นคอมเพรสเซอร์ขนาดเท่าไหร่เนาะ ยังไงนะครับทำนองนั้นแหละ แต่มันหาไม่ได้จริงๆ ตัวเบ้อเร่อเลย พูดได้ง่ายนะครับ รถกระบะเนี่ย เจ้าตัวนี้นะเจ้าคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ รถกระบะนะครับ บรรทุกได้แค่ตัวเดียว ตัวเดียว มีพื้นที่ใช้บรรทุกแค่ตัวเดียว แค่ตัวเดียวเท่านั้น <laughs> ใช้2ตัวนี่รับรองครับกระบะฉีกใส่ไม่ได้นะครับ ใส่ได้แค่ตัวเดียวแต่ตัวนี้ คอมเพรสเซอร์ถึง5ตัว6ตัวโอ้โห อลังการอลังการครับ ผมก็ทำไม่เป็นหรอกผมไม่ใช่ช่าง reefer นะครับ แต่ boss ผมเนี่ยเป็น เพราะว่า boss ของผมเคยเป็นรองต้นกลเรือ reefer มาก่อนนะครับ แล้วก็เคยเป็นช่าง reefer มาก่อน ทั้งบริษัทมีคนเดียวนะครับ <laughs> boss ผม ดูดิการปรับแต่งนะครับ ควบคุมอุณหภูมิของเขา จะพวกนี้เนี่ยเขาจะมีตำแหน่งงานเพิ่มมานะครับ จากคนประจำเรือปกตินั่นก็คือตำแหน่งช่าง reefer นะครับ หรือช่างไฟ ก็เป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับ ที่มีความชำนาญพิเศษนะในเรื่องของการใช้ระบบแช่แข็งนะครับ ตำแหน่งเนี่ยมีหน้าที่แบบ สำคัญมากเลย แล้วก็เป็นเงินเดือนค่อนข้างสูงนะ เงินเดือนสูงมากนะครับ ตำแหน่งนี้ อ่ะแค่นี้ละกันเนาะ16 15 15 นาทีละ เอามาฝากกันครับ เพราะว่าเรือลำนี้เป็นเรือต่างชาติ อย่างเราก็รู้ๆกันนะฮะ ว่าเรือต่างชาตินั้นเขาไม่ค่อยซ่อมทำอะไรมากมายเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเขาเรียกว่า save cost เนาะ เขาก็ทำเฉพาะจำเป็นจำเป็นทำนองนั้นแหละ ผมก็ไม่ได้มีหน้าที่นะครับ ลงมาห้องเครื่องนะ งานในห้องเครื่องผมแค่ทำ cooler นะครับ cooler ก็คือระบบระบายความร้อนน้ำมันหล่อนะครับน้ำมันเครื่องนั่นแหละ ของเครื่องปั่นไฟทั้ง 4 เครื่องแล้วก็ air cooler นะครับ นั่นก็คืออุปกรณ์ควบคุมอุณหภูมิอากาศเนาะที่จะเข้าไปในห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์ หลักนะครับ หรือ เครื่องจักรใหญ่นั่นเอง ผมมีแค่นี้นะครับในห้องเครื่องแต่ก็เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ <laughs> ประกอบติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะแค่นี้ละกันเนาะยังไงก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการเข้ามารับชมคลิปของผมเนาะสร้างมั่งสวัสดีครับ